อ๋อจะเป็นแบบไขลาน
ใช่เพราะสมัยนั้น Edison ประดิษฐ์เครื่องนี้ก่อนที่จะมีไฟฟ้าใช้นะครับ คือตอนนั้นยังไม่มีไฟฟ้าใช้เลย
ค่ะ
นะ
นี่เครื่องแบบว่าดูแลดีมากค่ะยังดูดิ
ฮะแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้น นะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเหล่านี้เนี่ยมันจะไม่มีไฟฟ้าใช้นะเราจะต้องไขลานนะไขลานเพื่อให้มันทำงานขณะนี้ก็จะเป็นกลไกของการเก็บกำลัง
ค่ะ อืม อ๋อ
นะเสร็จแล้วเราก็จบหัวเข็มเนี่ยมันจะทำด้วยพลอย
ค่ะ
นะครับ
ฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
สยามิสพาโท Play by Edison Military Band
โอ้โห
คือเพลงสยามิสพาโทคือเพลงทหารราบหรือทหารองครักษ์รัชกาลที่ 5นะเล่นโดยวง
ค่ะ
Edison
อืม เป็นเพลงรับเสด็จ
ใช่เป็นเพลงรับเสด็จครับก็คือตอนที่พระองค์ท่านเสด็จไปยุโรปที่ 2ณวังวิลเลียมเฮอร์ประเทศเยอรมันก็มีเพลงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
และนี่ก็คือเล่นจริงๆ เครื่องนี้ทั้งเครื่องทั้งกระบอกเนี่ย100 กว่าปีหมดแล้ว
หญิงอึ้งมากเลยอ่ะยังเล่นได้อยู่
เล่นได้ครับปกติเลย
หญิงนึกถึงทหารเดิน
ใช่นี่คือเพลงมาร์ชของทหารเดินและพระองค์ท่านก็อยู่ด้านหน้า
ค่ะ โอ้โห อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าเป็นเข็มใช่ไหมคะอันนี้สามารถเล่นวนได้นานไหมคะ
ใช่ อ่ะฮะ เดี๋ยวโทษนะครับเนี่ยกระบอกมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆแล้วบนกระบอกเนี่ยแหละมันก็จะมีลักษณะของการกัด
ค่ะ
ร่องเสียงเล็กๆเล็กๆก็มันก็จะไหลออกไป
อือฮึ โอ้โห
นะครับอายุกระบอกนี้ก็ ประมาณ102 ปีแล้ว
102 ปีนี่คือเป็นรุ่นคุณป้าของคุณยายหนิงนะคะ
ครับผม ปู่ทวดแล้ว <laughs> ระดับ
เป็นไขลานนะคะ
ลาน ใช่ครับผม
เวลาไขนี่ต้องไขนานไหมคะ
เราจะรู้สึกตึงมือครับ
อ๋อคือความรู้สึกเลย
เพราะว่า ใช่ต้องใช้ความรู้สึกใช้ประสบการณ์เขาช่วยเพราะว่าถ้าเราไขเกินลานมันจะขาดแล้วมันจะพังเลย
นั่นน่ะสิเพราะว่าเคยมีประสบการณ์เล่นหีบเพลงไขสนุกมากเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ลานก็จะขาดไป
เป๊ะเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็อันนี้เป็นเข็มต้องวางตรงไหนคะ
เข็ม วางตรงมุมนี้ครับตรงขอบและตรงริมตรงขอบ แรงยังน้อยต้องไขเพิ่ม อันนี้เขาเรียกว่า intro หรือว่าเกริ่นนำทำนอง
อืม
เพราะคนสมัยก่อนเพลงชาติกับลูกหนูมันเพิ่งเริ่มใช้ 3 ปีเอง
ค่ะ อ๋อมีเสียงร้องด้วยหนูเข้าใจว่าจะมีแต่เสียงดนตรี
อันนี้เป็นฉบับแรกเลย
เพลงนี้ไม่ใช่เพลงปัจจุบันคือเพลง
ไม่ใช่เป็นฉบับเราเรียกฉบับทางการว่าอันนี้เป็นฉบับที่สอง
ค่ะ
นะคือเนื้อเต็ม เรารับมาที่ปี 2477
โอ้โห อันนี้คือเสียงบรรพบุรุษของเรา
ใช่เพลงชาติไทยเริ่มใช้
เราไม่รู้หรอก
2475 ผ่าน
ค่ะ
2 ปีก็เป็นเพลงนี้เลย
โอ้โห แล้วว่าพูดถึงเจ้าเครื่องพวกนี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรคะ
หีบเสียงที่มีปากแตรหรือเครื่องจานเสียง
ก็เรียกว่าจานเสียง
ใช่
ทำไมถึงต้องมีหลายสีอันนี้มีความแตกต่างกันไหมคะ
อันนี้ก็เป็นการใช้ของอยู่แล้ว